ผมจะหลับตาเปิด แล้วก็40ทีเดียวรวดเลยปิดตาแล้วเร็ว ผมจะปิดตา เวลาเดียว
สวย ดี ดี แกต้องไม่เชื่อแน่ เฮียต้องไม่เชื่อแน่เลยเชี่ของขึ้นชื่อรัวๆโหอะไรน่ะ อันนั้นแพงป่ะน่าจะแพงแน่เลย
สวัสดีครับฮัลโหล ทุกคนเห็นหรือเปล่าว่าผมอะจ้า175แล้วเนี่ยเราก็จะเปิดไข่แล้วผมก็เลยเพิ่มอัตรา drop แล้วก็อัตราการเสียชีวิตอีก1อันครบพอดีนะครับ7 silver ไว นี่เห็นไหม เราไปเวลให้สะใจก่อนแต่ก่อนที่จะไปเวลเนี่ยผมส่ง quest ก่อนอันนี้ผมส่งไว้แล้วนะมันได้ 8% เอาโหได้ 1% เอาผมต้องรีบไปฟาร์มแล้วอีกแค่ 6% เท่านั้น ไปแล้วครับ ตึ๊ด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 ฮู้ฮู้
พี่กล้าเปิดไข่ให้ดูเพจจะไม่บินใช่มั้ยครับ
เดี๋ยวเอา <laughs> ไม่บินครับผมไม่บินไม่บินแน่นอนไอ้175เราอะนี่ดิเราต้องเปิดดูว่าเราได้อะไรบ้างนะครับนี่110นะเมื่อกี้120แล้วก็นี่ผมไม่ได้เปิดมาตั้งแต่110เลยนะมันต้องเปิดเอาจากในนี้ไง แล้วก็175ว่ะ เดี๋ยวแล้วก็มีโอเมตี้ให้ตั้ง60ชิ้นเฮ้ยเขาให้มาเยอะจังอะเฮ้ยไม่จำเป็นต้องเติมซื้อเองเลยนะแค่แบบของที่เขาแจกอะของที่เขาแจกมันก็แบบคุ้มค่าในการที่แบบว่าไม่ต้องแบบไม่ต้องอันนี้เองแล้วอะคือผมก็ไปดึงแคสดึง โอ้ว้า นี่แหละที่เราต้องการไอ้ข้างซ้ายนี่คือทางไหนนะข้างซ้ายคือทางนี้ปะ โอ้ว้า ว้า ผมไปเทป damage ได้ไหมผมลีลาได้ไหมผมขอไปลีลาได้ไหมแป๊บนึง เฮ้ยพี่อนันต์เป็ดเข้ามาแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ผมว่ามาชัวร์เว้ยผมว่าพี่เป็ดได้ว่ะ แสนเท่าไหร่ประมาณ175,000 185,000โอเค อันนี้ใส่ได้แค่ข้างซ้ายป่ะ ใส่ผิด 185,000โอเค ผมใส่ถูกข้างป่ะ เฮ้ย184,000ว่ะ190,000ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ เฟี้ยวฟ้าว นี่หลังจากพี่เป็ดเปิดไปแล้วเราก็เปิดไข่ของเราเลยเว้ยเปิดไข่ของเราเลยเรานั่งดูก่อนนั่งดูจังหวะ มา นี่ไงแล้วเราก็จะไปแบบเงียบๆนะทุกคนหนึ่ง สอง ซ้ำหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาของใครชื่อขึ้นแล้วก็พอก่อน นะ10 ฟอง10 ฟอง10 ฟองแล้ว โอ้ย ไม่ใช่ชื่อกู ตกใจ เท่าไหร่แล้ว20 ฟองโอ้ย เห็นอะไรไหม เสื้อวะเสื้อเด็กวะเสื้อเด็กมา เอ้ยเสื้อเด็กมา ก็ปาดแป้งเข้าไปเมื่อกี้30 ฟองแล้วอ่ะ1 2 3เปิดรถไป30 ฟองแล้ว ขอชื่อขึ้นโอ้โหอะไรวะเนี่ย โครันตีว่ะ รอให้พี่เขาเปิดก่อนรอให้พี่เขาเปิดก่อน เงียบไปทุกคนเงียบไปเงียบไปก่อนเงียบไปก่อนนะเราต้องเงียบไปก่อนเงียบไปรอพี่เขาไป รอพี่เขาไป <laughs> แล้วเราก็ปาดไปอันนี้ก็มีราคาแล้วนะ800ป่ะตอนเนี้ยอันนี้ประมาณ 3,000 อะผมบอกเลย 3,000 ละผมว่าคุ้มอยู่เอ้าพี่เขาไม่เปิดแล้วเหรอเฮ้ยไปแล้วเอ้าโอ้โหเสื้อเด็กต่อแล้วน่าจะเปิดเลยเนี่ยเซ็งว่ะ หุ้ยเสื้อเด็ก2 ตัวติด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ชื่อกูโอ้ยเซตจ่อเว้ย เฮ้ยเซตจ่อกูมา เซตจ่อกูมาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นว่ะ Gambler Seal ต้องมา Gambler Seal ต้องมา ขออีกสักคนได้ไหมขออีกสักคนมาได้ไหมมีคนเปิดไปแล้วอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23ชื่อกูอยู่ไหนเนี่ย เหรอ เดี๋ยวก่อน อะ ชื่อผมอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมขอแค่ชื่อผมจะหยุดเลย ผมขอแค่ชื่อผมจะหยุดเลย ผมขอแค่ชื่อผมจะหยุดเลยไงผมขอแค่ชื่อผมไหมชื่อผมอยู่ไหนเนี่ยฮะชื่อกูอยู่ไหนเนี่ยฮะชื่อกู โอ้โหชิบหายแล้ว นะทุกคน เมื่อกี้เราทั้งหมดแล้วเราก็ประมาณ60ครับ เริ่มไหลครับไข่หมดก่อนครับ <laughs> ไข่หมดก่อน รวดเดียวนะผมรอบนี้ผมรวดเดียวเลย เพราะผมว่ามันจะมาละ ผมว่าจะมาละรวดเดียวนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว ปั๊บ นี่กูละตีสองโอ้ โอ้น่าจะมีอีกน่าจะได้กูน่าจะเป็นคนได้ โอ้ โอ้ไข่ไม่พอโอ้โห เขาบอกว่าผมหยุดเปิดไข่ผมหมดผมเปิดไปนี่ไงเนี่ยอันนี้คือช่วงที่ผมเปิดเว้ยไอ้20 ฟอง เปิดไปปุ๊บ คือไข่เราหมดไงเรากดรัวไปแล้วนะเว้ยแล้วมันก็มาตอนนี้เว้ย โอ้โหไข่ผมหมดก่อนเว้ยเราคือโดนปาดแป้นเข้าไปว่ะจังหวะไข่หมดโดนปาดเลยอ่ะคือไม่งั้นคือถ้าเรามีสัก50 ฟองผมว่าได้อยู่เว้ยมึงจะอ๋อ พอแต่เรามีมันนี่เว้ยมันไม่มีคนปาดแล้วละไอ้ไข่ที่มันไม่มีคนปาดเรา เพื่อเป็นเราซิลการ์ด เฮ้ยเจฟอกเงินเขาได้ซิลการ์ดอะทุกคนนี่คือสตรีมเมอร์เขาเปิดกันรัวๆเลยอะตอนนี้ไปเราไปลุยกัน40 ฟองแรกว่ะอันนี้ไข่ที่เราโซโล่ละ1 2 3 4 5 6 7 8มาแล้วว่ะ ผ่านไปทั้งหมด15 ฟองเดี๋ยวเราเอาอีก5 ฟองนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ไม่พอว่ะ11 2 3 4 15เมื่อกี้ทั้งหมดประมาณ30 ฟอง อันนี้คือ30 ฟอง <laughs> เรามี AB ใช้ไม่มีวันหมดผมบอกเลย <laughs> อ่ะอีก10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่ได้ละผมว่าเราต้องไปเมืองมอลล็อกเว้ย เหลือ10 ฟองอ่ะ10 ฟอง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ไข่ผมเนี่ยที่เปิดคนเดียวนะเนี่ยไม่นะ100 ฟองกูเหลือ100 ฟองสุดท้ายผมจะหลับตา ต้องพึ่งไสยศาสตร์แล้ววะผมวิ่งรัวๆดีกว่า3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19เราเปิดไปทั้งหมด60 ฟองครับเข้าไปในนี้ก่อนนะโอ้ my god bro โอ้นี่เราเปิดอันเราแบบกดบัฟมะละกอแล้วก็กดอันนี้ด้วยนะบัฟบัตกำด้วยนะเฮ้ย ทำไมผมเริ่มรู้สึกว่าแบบหน้ามืดวะผมหน้ามืดแปลกๆวะทุกคนอันนี้ออกง่ายเหรอครับได้อีกแล้วสายฟรีสายฟรีสายฟรีแต่เปิดไข่คืออะไรวะเนี่ย ได้เดี๋ยวเราเอาซิลกังขาแล้วถ้าเราซิลกังขาปุ๊บเนี่ยนะ5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 30 31 32 33 34 35 40 What โรบิท ผมจะหลับตาเปิดแล้วกันแล้วก็40ทีเดียวรวดเลยปิดตาแล้วเร็ว เราจะปิดตา ปิดตาเดียว มันหมดยังวะ เราไม่ได้เป็นของขึ้นชื่อเลยอ่ะพี่อ๋ำผมได้แต่ใบ AB เนี่ยคืออะไรเนี่ยโอ้โห เปิดเนี่ยเปิดอันนี้แก้ขัดแล้วกันจริงๆผมเปิดอันนี้แล้วได้การันตีอาร์โม่ด้วยนะ16 ฟองครับ
พี่ดูอยู่
เอาอีก16นะครับ เดี๋ยวนี่ทำไมเขาได้ Magician Glove เลยชื่อมันเพิ่งขึ้นเนี่ย แล้วก็เปิดไปแล้วเขาไม่ได้อะไรเลยโอ้ปวดหัว
ค่า75ยัง
75แล้วพี่เปิดไข่ยังไงให้ได้ของดีๆอ่ะพี่
การต้องกดแบบ การก้มหน้าห้ามดู
ผมก้มตรงที่กดได้ไหม
ได้ก็ฟุบโต๊ะเลยเหมือนหลับในห้องเรียน
โอเคพี่เอกเฮ้ยมีคนเปิดแบบที่พี่บอกเลยชื่อแบบขึ้นรัวๆเลย
จังหวะนี้แหละเราต้องแย่งกัน ก็เคยได้ยินนี่ไหมเขาบอกว่าวิทยาศาสตร์คือการก้าวจากสิ่งที่รู้ไปสู่สิ่งที่ไม่รู้
อ๋อสิ่งที่รู้ถึงจะพลาดพลั้งแต่เขาก็บอกว่าให้รู้ใช่ป่ะพี่
ให้ไม่รู้
ให้ไม่รู้ให้ไม่รู้ ขอส่วนบุญที่ผมทำมาทั้งหมด ส่วนบุญบอกไม่เคยทำผมพี่ <laughs> มาผมไม่รีรออะไรทั้งนั้น230 ฟองพี่เอกผมไปแล้วนะพี่เอกทุกคน
สวย ดี ดี แกต้องไม่เชื่อแน่ เชื่อต้องไม่เชื่อแน่เลย เชี่ยของขึ้นชื่อรัวๆ เฮ้ย โหอะไรน่ะ อันนั้นแพงป่ะน่าจะแพงแน่เลย
อ๋อเต็มแล้วเต็มแล้ว โอ้ไม่มีเลยพี่ มันเงียบเดี๋ยวพี่
ของขึ้นชื่อนะก้า
ของขึ้นชื่อ ไม่เป็นไรพี่มันยังเหลืออีกมาพี่เอกทุกคน
ไป
จ้า
เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่เหมือนที่เห็นเลย ไม่เหมือนที่เคยเห็นน่ะ เดี๋ยวก่อนชื่อขึ้นรัวๆ
ไหนวะพี่ ทำไมมันเงียบจังวะ หมด
นั่นน่ะ บวก9 Angel of Happiness เชี่ยกล้าได้หรอ
ไปละเจอกันทุกคน หมดแล้วหมดใจพังอ่ะเฮือ